อ่ากับทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนพอกันเลยกับพ่อหวันพี่น้องเลย พอดีพี่น้องเฮ็ดอันซื้อใส่หมูมา มื้อนี้ก็มีลูกสาวอินฟู <laughs> สวรรณเขตมาเล่นน้ำพี่น้องเลยอ่า ไปเลยพี่น้อง สาวพร
สวัสดี
เพิ่นมาครับเอื้อยป้าเพิ่น
เอื้อยเพิ่น
แล้วก็
ป้า
สบายดีบ่ปากผัวยังพูดอยู่ว่าบ่ม่วนเป็นตะวัน
ข่าวสิ่งประเสริฐ
แหน่ แป๊บหนึงมันก็ยิงเนาะ
อืม พอดีพอดีนั่งนั่งแล้วก็ไอ้ พอวันที่เขาสิเอาไปปิ้งใส่หมูให้เพิ่นกินเนาะ
ปิ้งใส่หมูวะ
ใส่หมูพอดีเลย เนาะถ้าชิมฝีมือพอ
โดย
เพิ่นขี่
ไบตีเอ็ก
มอเตอร์ ไปตีเอ็กมาพุ่นได้พี่น้องเอ้ยสองคนเก่งๆพี่น้องเอ้ย
ไบตีเอ็กไฟฟ้า
ขี่มาแต่ลงเห็นพุ่นจักกิโล สี่สิบบ่สามสิบปลาย
ใส่ อันสามสิบปลายสามสิบห้ากิโล
อืม มาพุ่นตะน้อยพุ่นน่ะนั่งเด่นบ้านพออะไรเพิ่นก็สิกลับ แพ้น้องไปเขา
น้องไปเขาอยู่เฮือน
ดื้อบ่ดื้อบ่
เนี่ย มันอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นกำลังไปเดี๋ยวนี้ฮะโอ้ย
<laughs> เนี่ยความเป็นเนาะ
แม่ความแล้วว่ากำลังคาน
ข้านข้าน เออ เฮ็ดหน้าบ่อยู่บ้านพ่อ
มีแต่ละ เห็ดคือกันเห็ดนาคือกัน
อืมน้องพานตกกาเนาะเฮ็ดทุกปี
เห็ดทุกปี
อืมไปมานี่นั่งขาแป๊บนึงเด้อเพราะว่าสิข้าวคั่วอีกแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วอีกแล้ว ย่างใส่หมูก่อนพี่น้องเอ้ยไปโอเค นี่ใส่หมูหวานกับมักเรียบร้อยเลยเบิ่งในคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย มักเรียบร้อย ประมาณสามสิบนาทีเลยพี่น้องเอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ มา ย่างเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาขึ้นเตาเลย ใส่หมูอ่อนเลยพี่น้อง มาบาดนี่ เอาขึ้นเตาเลยพี่น้อง ตัดเป็นตอนหน่อยๆสี่อย่างยัง อะไร อ่าพี่น้องเลยนี่
ห้องจังหวะ
นี่ เอา นี่ นี่ แล้วก็ย่างไฟนอนพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย นะใกล้แล้วพี่น้องเลย อืม อ่าเหลือเต็มๆเลย อืม <laughs> ถือว่าคำเจ้าเขาคำเจ้าเขาถ่ายคลิป <laughs> ใกล้แล้วพี่น้องเลย อืม อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเลยนี่ จวดจวดเลยเนี่ย ตั้งกรอบๆเจ้าหน่อยเนาะเจ้าขาเนาะ แห้งๆเจ้าหน่อยจังแซ่บ ใส่หมูอ่อนพี่น้องพี่น้องใส่หมูอ่อน ใส่แล้วใส่แล้วถาแป๊บนึง เหลืองแล้วเหลืองแล้วเป็นตานี่ล่ะ
เหลืองเหลืองข้าจนเมื่อยเลยนี่
<laughs>
ไปตะวันนี่เนาะ
โยฮันโยฮันต้นม่วงคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> ฮันต้นมะม่วง แม่น้อยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอั่น
เป็นไปเวีย
ไปเวียกเพิ่นพาแม่เฒ่าไปเวียกยังบ่ทันออกมา
นอกกองเว้นนะตะวัน
นี่ มะม่วงหยัง
ม่วงหนาวเลยมันแบบคือม่วงเหิมเขาก็อยากหน่วยเหิม
อันนี้มันอันนี้มัน
มันมีแต่ไม่มีแต่ตัวเหิมเลย
เขาบ่กินม่วงตัวเขาบ่อยาก
แม่น
อยากหน่วยเหิมหน่วยบ่เหิม
มันซุปแซ่บใจ
เบิ่งไปเบิ่ง
เอาไปหาแม่ หลังบ้านนี่มีมีมีม่วงน้ำแซ่บอยู่บ่
ม่วงได้
ม่วงกระสอบมันนี่มีบ่
นั่น
ว่าได้กินถึงว่าแซ่บ
หืม
มันก็ซอยสุกบ่แล้ว
กระสอบสุกบ่แล้วไม่ได้ม่วงอันนี้ม่วงไอ้อันนี้พ่อน
นี่เลยก็บ่
เบิ่ง เอาเอาแล้วเนี่ยท้อง อืม
บ่ถึง
มันมีแต่หมากเหิมเลยล่ะ อืม
นี่เอาหน่วยหนึ่ง มันบ่เหิมอยู่
นวลบ่เหิมบ่
อย่าแม่งคนได้มียามมันสิถึกหัว
อืม พอพอหน่อยเดียวนะ ลองลองลองกินมันก่อนเนาะ
ลองกิน
ลองกินมันก่อนขันมันอันนี้ก็อันนี้
สบายดีจ้าไป
ยืนยืนเฮียงครับตะพอดมันหันพอดีกันบ่ป้าหลังท้องสูงกว่า
บ่ต่อยลงเวลา
<laughs> เฮ้หมักสุก
เวลาหน่วยมันชุกนะบ่ต่อยลงเวลาคนมาอยู่แล้วมันหล่นใส่หัวเขา
ฮะ เอาแล้วจังหวะ
มันก็จะเกือบถึก
เมื่อคืนนี่ก็ปุกปักปุกปักปุกปักอยู่เมื่อคืนนี่เอารถ
หน่วยจะได้มันเหิมมันจะชุกเลยต่อยลงหลดเพาะมันจังหวะอย่ามันหล่นใส่หัวเขาเจ้า
อืม อืม มาบาดนี่ คือสิไรล่ะพี่น้องไปหอมอุ้ยหุยล่ะเนี่ย หอมอุ้ยหุยเลยเนี่ย เอาอีกสักแป๊บหนึ่ง เนาะ อืมอ่าพี่น้องเลย เป็นตะแสบแท้เป็นตะแสบแท้นี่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 เห็นไหมนี่นี่ ย่างตรงไฟนอนใจเย็นตั้งแสบ เฮ็ดกินเองเนาะอืม อืมปะเถอะ มาหั่นน้ำมานี่ ตัวนี้คือจะสุกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ได้ละ แต่เขาว่าเอากรอบๆเนี่ยจังหน่อยว่าซั่น อืมเอาสองตอนนี่ก่อนตัวนี้บ่ทันบ่ทันบ่ทันแห้ง เนาะย่างไปเรื่อย เนี่ยหั่นสองตอนนี่ครับพี่น้องเอ้ย อืมได้แล้วพี่น้องเอ้ย นั่นนี่มันก็เราระบบผมเหรอ
บ่ฮอดต้นการอีกการเดี๋ยวนอนอยู่กันหามาส่งแน่หามาส่งแน่หามากินแน่อยู่กัน
เสียงผมได้หนังเจ๊เขา มองเห็น มาเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยซอยแต่เท่าน้อยกินฮ้อนๆนี่ก็ยังอยู่ปลาเพิ่นกรอบๆก่อนที่เขามันมักกรอบๆว่าซั่น เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟ <coughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ
เอาไป้ ลองซิมมันก่อน
ซิมเบิงซิมเบิง
อืม
ป้าเป็นจะแซ่บแต่ซิมไปเลย
อืม มันให้กรอบเอาตัวไหนมันกรอบๆก่อน บ่ขม มี ข้างขมสิ
ข้าวเนาะมันสิพอบ่
ฮะ ข้าวเดียวเบิด
มันสิพอวะ เอาถุงยางมาอยู่บ่
เอามาแล้วลุนป่าเลย
เมื่อไดจ้ะ
แม่น
โหจับไปทางเลย
เอาเมื่อ แซ่บทุกคน
เป็นตาแซ่
อืม
คือมือตะวันแซ่บ
บบลีเหลืองห้อยๆอยู่
มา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 อ่ะลูกสาว จักบาทเออเนี่ยเหตุของประเพณีเล่า แขกไปไทยมาต้องมีกันจักเล็กจักหน่อย
เสียงดังเนาะ
อ่า แม่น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 
<laughs> ซึ่งนี่เสียงดังเนาะ
อ่าเจ้า
คอยจะมาม่วงๆเจ้าล้นมากได้ค่อยไปกิน
เห็ดแจวแบบเห็ดแจวส้ม
แก้ว
หมากนะ
เห็ดแจวส้มๆฮะนะแจวมะนาวฮะแซ่บได้
แก้วบักนาวบ่ แก้วบักนาว พริกพริกดิบบ่ พริกดิบพริกสุก
อ่ะน้ำพริกชุบ
พริกพริกขั่วบ่พริกขั่ว
น้ำพริกชุบหั่นน้ำพริกกัวหั่น
พริกขั่วเนาะโอเคเดี๋ยวจัดให้
ได้
อืมเดี๋ยวจัดให้แป๊บนึง
จัดให้เลยล่ะ
อืมเป็นยังเบียร์เบียร์นี่แห้ง
แต่ตัวแห้งแต่แต่แต่อืมแห้ง
จะปั๊มบ่งจะรอเบียร์แห้ง จะปั๊มบ่งบ่ว่าเบียร์แห้ง
มันผิดวะ
อ่ะเขากินบ้างแล้ว
มันผิด
เขากินแล้วตะวัน เคยเคยกินมา
แม่นบ่
เมื่อเปรี้ยวค่ะฮะ ท้องลางป่าย
ปาดเมา
อืม
บ่เมาก็ไปหาหมอหั่นเนาะบ่เมาก็ไปหาหมอหั่นเนาะ
เมาเลย
จังซี่แหละพี่น้อง
คันกินเออ
คือพอวันไปไปบ้านเพิ่นน่ะ
เพื่อต้อนรับสุดี
ต้องเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีเลยกับเมาจังซี่แหละ เป๋คือกันล่ะ
เต๋เหรอ
<laughs> มาแล้วคือ เจ้าของเจ้าของบ้านเนี่ยเป๋ <laughs> มามาพี่น้องมาอืม มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แซ่บ
แซ่บละ
แม่พรแซ่บบ่
ไม่หน่อยมาแล้ว
น่าแม่น้อยมาพอดี
ไม่หน่อยมาพอดี
<coughs> เฮ้ย พาแม่ยายไป ธุระพี่น้องเอ้ย อ่า เอาขึ้นมา
ไปหาเงินใช้หนี้ค่ะเจ้า
ขึ้นมาคนเดียว
อืม
หาเงิน
ประเทศ
มา
ไปหาเงิน
คือกัน
คนเดียวแล้วอยากเรา
ใส่นี่
อยากเราไปส่ง
อ่าไปละ
ต้องเอาใช้ลูกใช้หลานเลยเนี่ย
อืมเอาเลยพ่อเนี่ยกินนะ
คันเราเอาซินมาให้ลูกสาวไว้เรายังลืมให้เอาซินกูมาเราถามลูกสาวเราเมื่อกี้
สามสิบกว่ากิโลเลยฮอด
ไม่ไม่ทำมากิน
มาได้ไหมอีหล่ะ
มาละมากินน้ำกัน
ซอยอร่อยเนี่ยเนี่ยอยู่ในไอ้เตาน่ะ
ลูกสาวในใส่
ซอยในใส่
ลูกสาวในใส่ตะวัน
มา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 
เออไม่น้อยมาแล้ว
แล้วเรียกแล้วบ่ แล้วเรียกแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
ไม่ใช่แม่คือแต่งตัว
แล้วแล้ว
เออ
แบบนี้
เข้าโครงการกับแม่เฒ่า
เข้าห้องการ
<laughs> เอาเป็นอย่างโดนจับบ่
เออโดนจับ
ข้าราชการ <laughs> มามานั่ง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 
<laughs> ปกติบุเห็นเพิ่นแต่งตัวแบบนี้ส่วนหลายเพิ่นนั่งเนาะทุกคน
อืม
มานั่งมานั่ง
ที่เมื่อใส่ออนแซ่บๆนะ
โอ้พากันมานั่งแดดให้บ่เฮานี่บ่
ไป
อ่ะมันบ่มีบ่นั่งเนี่ย
หมอจะได้จะได้กันวิทย์นั่นนี่ก็วิทย์แล้ว
นั่นน่ะ เออ
แดดได้เฮานี่
มันแดดเฮ็ดได้แหละเด็กกินแล้วแม่
เออ
พอหวานพาง
ผัวมึงเฮ็ดให้นี่นี่
อ่า
พอวันพานั่ง
นาย
พอหวานพานั่ง
กินนี่นี่ผัวมึงเฮ็ดนี่
อืมจิ้มเบิ้ง
แซ่บได้เราเห็น
กูบอกเอามาหลายๆเนี่ยเอาให้เมียข่อยเอาเมียให้เมียข่อยเพิ่นว่าเอาได้
อืม
นี่นะจอกมีอยู่นี่นะนี่บอกไม้ก็ยัง
แทงมึงแถวๆผัวมึงกูถามไม่แม่ขึ้นหน่อยแถวบอสไม่น้อยยังไม่ได้กินเพิ่นว่า
กินรถไม่น้อยเบียร์กะ
เออเนาะ ผัวกับแพงเมียเมียกับแพงผัว
จังซี่ได้พี่น้องเอ้ย พอพอวันไปบ้านเรา
กูนะเบียร์นะ
ข่อยเอาเลยได้ข่อย
ไปบ้านสาพรสาพรก็ต้อนรับมาสิก็มา
แต่พรมันปองหนึ่งเลยได้แต่พร
มันปังหนึ่งเลยผู้เดียวเฮา
เลยพอวันก็ต้อนรับเป็นธรรมดาเนาะ
ยิงเขาบอกกาแฟมันเย็น
เสียนไปป่ามา เนาะ
บ่
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสาพรก็สิได้กลับแล้ว
กินกับเพ
คลิปนี้พอวันก็สิได้ลาได้ลาก่อนพี่น้องเอ้ย
อะไรเลยสวะ
ลาแล้วลาแล้ว
อ้าวยังไม่ได้อยู่แย่อยู่จะผิดกันนะ
<laughs>
คือเรื่องมือนั้นเด็กก็ยังไม่เล่านะพรเนาะเรื่องเขาไปยังก็
พอแล้วพอแล้ว อืม
เอาหูปมาวะตอนเขาถ่ายฮะตายพี่น้อยตอนเขาถ่ายมือนั้นเดพวันเด็กจื่อว่าไป
ไม่ใช่
มือมือไปบ้านเจ้าแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาให้ไม่น้อย ในลำบงฮะเด
โดย
เอาละครับพี่น้อง
<laughs> ปัญญา
ขอบใจทุกแรงทุกแรงขอบใจทุกแรงใจคลิปหมาเจอกันพี่น้องสบายดีสบายดีบ๊ายบาย
เอา